พระคุณเจ้าโปรดชี้กล่าวเทศนา แสดงธรรม อันนำมา ซึ่งประโยชน์ได้โปรดเถิด
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโค สยถิทังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิติณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลองศรัทธา เพิ่มบุญกิริยาวัตถุว่าด้วยธรรมัสวนะใหม่ แก่ญาติโยมทั้งหลายเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันแรกของการเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาตามสมควรแก่เวลาสิบต่อไป ในการบำเพ็ญคุณงามความดี ในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งเราทั้งหลายก็ได้ร่วมปฏิบัติและก็ทำกันมาเป็นประจำทุกๆปี ในช่วงเข้าพรรษา ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นอาตมาจะได้ยก ในส่วนที่เป็น คำว่าสัมมาวายามะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปด หมายถึงว่าการที่เราจะ ประพฤติปฏิบัติตน ในทางสายกลาง คำว่าสัมมาวายามะแปลว่าความเพียรพยายาม ในทางที่ถูกต้อง เพียรพยายามอย่างไรบ้างซึ่งในพรรษานี้ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้น เขาเรียกว่าพระท่านอธิษฐานเข้าอยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ท่านจะอธิษฐานว่าอิมัสมิงอาวาสีอิมังเตมะสังวัสสังอุเปมิ แปลว่าข้าพเจ้าขออยู่จำพรรษาในอาวาสแห่งนี้ตลอดสามเดือน ซึ่งอันนี้เขาเรียกเป็นคำ อธิษฐานตั้งความมั่นคงหนักแน่นว่า เราจะอยู่ประจำที่อาวาสแห่งนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพก็จะได้นำสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายจะต้องอธิษฐาน จิตตัวเองให้หนักแน่นมั่นคงเช่นเดียวกัน โดยอาศัยสัมมาวายามะซึ่งเป็นหนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปด สิ่งที่จะนำพาเรานั้นให้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางสายกลาง ที่พระองค์ท่านตรัสสอนเอาไว้เมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมา สัมมาวายามะ คือการตั้งความเพียรพยายาม ประคับประคองจิตในการที่จะ ป้องกันไม่ให้สิ่งที่เป็นความชั่วที่เราเรียกว่าอกุศลธรรม เกิดขึ้นกับเราในการประพฤติปฏิบัติทั้งทางกายทั้งทางวาจาและก็ทางใจ เราจะต้องประคับประคองบังคับจิตของตัวเอง ไม่ให้ ลุ่มหลงไปในส่วนที่เป็น เรียกว่าอกุศลธรรม ท่านจึงใช้คำว่าประคับประคองจิตไว้ไม่ให้อกุศลธรรมคือความชั่ว ใดๆเกิดขึ้นมา ประการที่สอง เราจะต้องประคับประคองจิตของเรา ในการที่จะละ เลิกและทำลายสิ่งที่เป็นความชั่วที่เราเรียกกันว่าอกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่มีอยู่แล้วในตัวเราณเวลานี้ อย่างเช่นความเกียจคร้าน หรือสิ่งที่ เราเรียกว่าอะไรที่เราควรจะอธิษฐานตั้งใจว่าพรรษานี้เราจะลดละและเลิก อบายมุขทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุราเมรัยยาเมาทั้งหลายทั้งปวง การเที่ยวเล่นการพนัน การเที่ยวดูการละเล่นในช่วงกลางคืน การไปหาสมาชิกอยู่ในกลุ่มก็เรียกคบ คนชั่วเป็นมิตรคบคนพาลเป็นมิตร เกียจค้านทำการงานทั้งหมดนี้เราจัดว่าเป็นอบายมุขที่เราสามารถ ลดละเลิกได้ในพรรษานี้ นั่นแหละคือการประคับประคองจิตอย่างถูกต้องเป็นสัมมาวายามะ ในการที่จะลดละเลิกสิ่งที่เป็น อกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวง ประการที่สามเราจะต้องพยายามประคับประคองจิตของเรานั้น ให้พยายามสร้างสิ่งที่เรียกกันว่ากุศลธรรม คือความดีงามทั้งหลายทั้งปวงที่เราควรจะทำอย่างเช่นเราตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะเลิกละลดแล้วก็เราจะสร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับตนเอง อย่างเช่นเราจะพยายามปรับปรุงตัวเองในส่วนที่ จะเพิ่มความขยัน จะเพิ่มความที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสแห่งอำนาจของกิเลสหรือความต้องการที่เป็นอำนาจของกิเลสทั้งหลายทั้งปวง เขาเรียกว่าการประคับประคองจิตของตนเอง ให้สร้างสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นให้ได้ ประการที่สี่สัมมาวายามะคือการประคับประคองจิตของตัวเราเองนั้น ให้สามารถที่จะรักษา ภาษาปัจจุบันก็รักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ สิ่งไหนที่เราเคยทำได้แล้วเราก็ต้องประคับประคองสิ่งนั้นเอาไว้ เหมือนกับนักกีฬาที่สามารถทำสถิติทำลายสถิติโลกทำลายสถิติของตนเองไม่ได้ ก็ต้องพยายามรักษาสถิติตัวนั้นเอาไว้ให้คงอยู่ตามเดิมนี่เขาเรียกเป็นความพยายาม ที่ต้องใช้ความเพียรสูงมาก ญาติโยมก็เช่นเดียวกัน เราต้องมีความพยายามในการประคับประคองจิตของเราว่าวันนี้เราอธิษฐานเข้าพรรษานี้เราจะต้องใช้ความพยายามจะทำอะไร ต้องทำให้ได้ สิ่งที่เราทำเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องประคับประคองให้ได้ตลอดพรรษานี้ ตลอดจนถึงครบสามเดือน เราตั้งใจแล้วคำว่าตั้งใจที่จะทำ ในสิ่งที่ดีงามนั่นคือเป็นการสร้างกุศล ความดีให้เกิดขึ้น เมื่อเราสร้างความดีเกิดขึ้นได้แล้ววันนี้เราตั้งใจแล้ว เขาเรียกว่ากุศลจิตกุศลธรรมเกิดขึ้น เราจะต้องประคับประคองจิตความตั้งใจของเราตรงนั้นเอาไว้ให้หนักแน่นมั่นคง ไม่ให้คลอนแคลนไม่ให้ที่จะ เป็นการท้อหรือว่าการถอยหลังลงไปให้ได้ นี่เป็นความเพียรพยายามสี่ประการในพรรษานี้เป็นการเดินทางไปสู่เส้นทางสายกลางตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสเอาไว้เรื่องของสัมมาวายามะ คือพูดง่ายๆว่าสิ่งไหนที่ละได้ก็ละ สิ่งไหนที่ประคับประคองไว้ไม่ให้มันกลับมาอีกที่เป็นความไม่ดี ก็ปิดกั้นเอาไว้ แล้วก็เปิดช่อง ให้ความดีงามเข้ามาเรียกว่าเปิดประตูรับแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็ประคับประคองสิ่งที่ดีนั้นที่เข้ามาหาเราแล้วเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นคำสอนของพระบรมที่ตรัสให้เราเดินทางสายกลาง ก็จะสำเร็จได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราด้วยความเพียรพยายามทั้งสี่ประการดังที่กล่าวมาแล้ว ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่งความตั้งใจ สัมมาวายามะของญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นบาทฐานเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งผลให้ คิดการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ คิดปรารถนาได้โชคลาภก็ขอให้ได้โชคลาภและขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ถวายปัจจัย